แล้วลมมันเข้าไงนี่ร้านอะไร
สองสามขาใคร
ข้าวหลามจ้ะ
เฮีย
ป้าเอาเอามาทอด
ดีดีดีแล้วมันไม่ร้อนไม่ลดอุณหภูมิด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขายเสร็จก็เก็บให้เรียบร้อยด้วยนะ
จ้า
ขายเสร็จก็เก็บให้เรียบร้อยไม่ต้องขึ้นแล้วอยู่ข้างล่างคนเดียว
พอนะพอ เออ เข้ามาก็เดินทางเดินก็พอนะ
เนี่ยพอแล้ว
พอเนี่ย
เพราะอะไรลมมันเข้าไง
ผมยังไม่อัปเดตตลาดเลย
อย่าแขวนให้ลมมันบังลม
พวกแย่งอัปเดต นะ
ลงไปแล้วด้วยล่ะ
โอ้โหมันลงแล้วด้วย <laughs> ยังไม่ได้อัปเดตตลาดล่าสุดเลย มันแย่งลงไปอีกแล้ว
ใครแย่งใครครับ
อ๋อเราลืมไปเจ้าถิ่น
อืม
มันเจ้าถิ่นในการอัปเดต
หนูต้องได้สิบสองล้านจากพี่ยาเพราะพี่ยาแกจับให้แล้ว
พี่ยาเก็บแล้ว
คุณพึ่งไฟชายบอกว่าใส่เสื้อสีขาวพี่ยาจะขาวสว่างเลยจ้า
ขาวหรือดำ
เฮ้ยพี่ยาใส่เสื้อสีขาวขึ้นนะขึ้นจริงพี่ยา ผมว่าเช้าผมเดินมาจนตกใจโอ้พี่ยาใส่ชุดจะ
เอออยู่เนี้ยแหละ ก็ดีเดี๋ยวมันเป็น safe zone ดี
นั่นเลยอะ คุณมาริจำปาครับตำแหน่งร้านห้องน้ำมีเลย
พี่ยาทิ้งเบอร์ไปแล้วมั้ง
ไม่ไม่รู้เบอร์อยู่ไหนแต่เราโพสต์ได้ไง
อ๋อ
ดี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 ฮะจริงเอาโต๊ะหินอ่อนก็ได้นะคืออันนี้มีมีอยู่แล้วไง
เชอรี่อะ
รูปชุบสวยมากเลยดูดิโอ้โห
สวยสุดเลย
เออ สวยว่ะ
แล้วก็
สวยมากเลยอ่ะ
เหมือนเบเกอรี่เลย
สวยเนาะ
เป็นลูกชุบ
เนี่ยลมเย็นไม่ร้อนด้วย ใช่ไหมเนี่ยจัดอย่างเงี้ยเสียทีแรกก็ดีแล้ว
อะไรอ่ะ
แต่ได้ต้องขึ้นข้างบน
ติดได้เหรอ
พี่เอกไง
ผลไม้สองกล่อง
ไม่ขึ้นไม่ได้
เอ๊ะ
อ่า
ข้างบนดีกว่า
เอาเธอออกมาสามเลย เดี๋ยวเอาเชอรี่อย่างเดียวพอได้ค่ะ
สวยอะสวยมากเลยทำโอ้โหประดิษฐ์ประดอยเกิน
สวยอย่างแม่ค้าเลยค่ะ อันนี้สิบบาทใช่ไหม
ร้านค้าก็จะเริ่มเปิด
แม่ค้าทำไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เอ่อ แต่เจ็ดโมงแปดโมงครับแต่ว่าโกดังพี่ยาก็จะเปิด
แต่ถ้าเกิด เออทุกอย่างยี่สิบมามันก็เป็น แล้วมันมีเครือสหพัฒน์
เก้าโมง
มาใหม่
ฝั่งนู้นจะน้ำช่วงนี้เย็นมากเลยนะ
หลังคานี้
จ่ายตังค์ไปแล้วนะหลังคาไหน อ๋อ
แล้ว
แห้งแล้ว
แห้งแล้วครับไม่แฉะแล้ว
แต่เป็นบางที่
มันเป็นบางเป็นบางหย่อมที่ว่ามันเป็นหลุมอะครับมันก็จะมีน้ำขังอยู่หน่อยนึง
ไม่เดี๋ยวพอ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 รื้ออันนี้ขึ้นข้างบนใช่ไหมพี่เอกพอเทปูน
ยาชิ้นใหม่
พี่ยาต้องถือขนมสวยๆด้วยจ้ายิ่งสวย
นะ
ขอบคุณพี่ครับ
อะไรแซ่บๆจ้า
FC ดูพี่ยาถ่ายรูปอยู่
จริงหรือเปล่าอะไรอร่อย
ฮะบอกเขาด้วยอะไรอร่อยไม่กินเลยว่าใคร
หมูหันมา พี่เอกมาครับหมูหันมาแล้วกำลังตั้งร้าน
ใครขายหมูทอดพี่ยาบอกมา
แพ็คฟาดเลย ที่เราขายไข่กันหน้ามาน้ำยาผมไม่บอกแล้วน้ำเนี่ยเขาไม่รู้นะน้ำยังอยู่เปล่า
เฮ้ย นี่ขวดอะไรอ่ะเอก
น้ำน้ำน้ำตาลกำไรแบ่งกันคนละครึ่ง
ไม่เอาค่ะ ขายให้หมดนี่เลยค่ะ
กำไรแบ่งกัน
ไม่เอาค่ะ
น่ารักที่สุด
ใช่เมื่อก่อนมันอยู่ตลาดดินแดงนะเดี๋ยวนี้คนตลาดดินแดงคิดถึง
เหรออ๋อที่บ้านใช่ไหม
จริงครับ
เยอะ จะกลับไปอีกไหมตลาดดินแดงไปแล้วจ้าไม่ไปแล้ว
ผมมีกล่องมีฝาปิดนะครับ ลูกชุบอ่ะ
ทำไมไม่เทให้เขาเห็นนะ
อันนั้นคือเปิด
ขอโทษจ้ะ
คีบให้
เอาไหมเทไหม
เอาไม่เอาไม่อันนี้ให้เขากินไป
ลูกค้า
เทไหม
เทใหม่ไปตักน้ำแข็งมา น้ำตาลสดแก้วละสิบห้าบาท
เฮ้ย น้ำเย็นกินไม่ได้นะเอกจะเจ็บคอ
เหรอ แล้ว
พี่เอกอยากกิน
จะเป็นเบาหวานกินได้เหรอ
เฮ้ย
นี่นี่นี่ไม่ไม่ได้นะกินไม่ได้
กูไม่เป็นไรเลย
เป็นเกาก็กินไม่ได้นะคะ
นะไม่สบาย
เออ เอ้า
มันตัดกำลังหมดเลยอ่ะ
โอ้โหเรียบร้อยเลย
พี่เอกนี่
เรียบร้อยอดเลย
เอาเทแล้วมันยังไม่ถ่าย
โอ้โหทำเหมือนเบียร์เลย
น้ำตาลสด แก้วละสิบห้า
ครับผม
ไอ้น้ำตาลสดครับไม่ใช่เบียร์
บาท
พอดีที่เราถ่ายนั้นคือลูกค้ากำลังซื้อนะครับ
น้ำตาลสดน้ำตาลสด
เขาเลยเปิดฝา ให้ลูกค้าเลือก
กินเหมือนเหล้าเลยว่ะ
มันจะมันคล้ายน้ำตาลสดไง
ใช่
เออ
มันจะคล้ายกับกระแช่อะ
กินเหมือนกินเหมือนเหล้าเหมือนเหมือนเหมือนเหล้าขาวเหมือน
กระแช่
เออเคย
สาโท
กินออกแนวเคยผมเคยแล้ว
กินไหม เวลาเขาขึ้นไปตัดตาลน่ะ
อ่า
เหมือนไหม
แล้วเขาแบกลงมาน่ะ เหมือนเลย
กระแช่กินแนวกระแช่น้ำตาลสด
ส่วนมากเขาชอบไปทำเหล้านะครับเนี่ย
อืม
ทำแรกมีด้านบนโกดังครับพี่
อร่อยอร่อย
มีด้านบนโกดังคือบนโกดัง
สิบห้าบาท
งั้นทำอะไรอ่ะ
กินแล้วเมา
อืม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 ดูดูดู
กินแล้วเมา
เอ้
ดู
ย
เป็นงานเป็นงาน
ที่นี่ที่ไหน
ไม่ใช่ว่าเป็นงาน อันเนี้ยคือทุกวันสภาพเนี้ยทุกวันเลย
อ๋อ
อยู่บ้านกันอย่างงี้ใช่ไหม
อย่าจะเสียงดังนะเขารู้หมด อร่อยอ่ะ
อร่อย
อย่าทำให้หัวเราะเยอะที่เจ็บคอ
ไม่มันกินกินเหมือนกินสาโทอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
ใช่ประมาณแนวแนว
ประมาณนั้นเลยนะ
แนวแนวนั้นครับ
อร่อย ประมาณนั้นเลย
มันเป็นคล้ายน้ำตาลสดหมักอ่ะ
อ่ะ มึงจ่ายตังค์นะไป
กินสาโทมันกินสาโท
ใช่ประมาณนั้นแนวแนว
พี่ต้อม
ฮะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยไปจ่าย
หมวกก็ขาววันนี้พี่ยาเห็นไหม
นี่นี่นี่ ทำไมไม่เอาแบบที่ตีตีแมงวันแบบเขาเนี่ยดี เออ
สั่งปุ๊บยังไม่ให้ใช้พังเลย
มีครับแกงปลามีครับวันนี้มาได้เลย
มีแกงไตปลามีน่าจะแกงกันทั้งวันอ่ะวันเนี้ย
พี่ยาเดินไปนี้
ไปไหน
ทางนี้อ้อมไปทางนู้นดูอะไรอ่ะพี่ยาพี่ยาเดินทางนี้
สวัสดีร้อยสามสิบแปดท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ตัวเองหน่อย
เอก
สวัสดีครับ
ได้คนจะได้มากขึ้นมากขึ้น
วันนี้แย่
เป็นการสร้างรายได้ให้ตัวเอง Channel อีกทางหนึ่ง
เนี่ยที่จอดรถด้านบนก็มีนะครับ เนี่ยยังมีอยู่นะที่จอดรถ
วันนี้ฝนไม่ตกหรอก
จริงนะ
จริงฝนไม่ตกหรอก
เราเชื่อเราเชื่อพี่ยาไม่ต้องหรอกพี่ยาแน่นอนจริงวันนั้นนะ
นะ
แน่นอนจริงเสาร์ที่แล้วอ่ะโอ้โห
แต่วันนี้ยังไม่ได้ขอเลยนะ
เอาเอาเอาพี่ยาเดินเลยปุ้มมาทำไมเนี่ย
วันนี้ปล่อย ให้เป็นตามธรรมชาติวันหนึ่ง
อ่าพูดได้งั้นแหละ
ฮะตอนบ่ายก็ตัวใครตัวมันนะ
ท่วม
เออทอดมันเนี่ยอร่อยทอดมันหม้อ
ใช่ใช่
เฮ้ยไปติดป้ายมาทอดมันหม้อแบบเนี้ยเจอเลยตั้งป้ายมาค่ะเนี่ยใช่ทอดมันหม้อน้ำมันไปซื้อที่โรงงานเราเราขายให้ราคาถูกซื้อมาสองวันบอกเลยคนที่ทอดทอดทอดมันหม้อดีนะทอดมันหม้อพี่เอกเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยพี่ยาตั้งชื่อให้ทอดมันหม้อไปติดป้ายมาทอดมันหม้อ
ทอดมันหม้อ
ได้ค่ะพี่ยา
อร่อยเมื่อวานนี้จะไปกินที่นู่นน่ะ
อ๋อ
เพราะว่าหากระทะไม่ทันนะครับก็เลยใช้หม้อแทน
เนี่ยเจ้าเนี้ยอร่อย อร่อยมากเลย ทอดมันเจ้าเนี้ยโคตรอร่อย ทอดมันปลากายแท้นะลูกชิ้นละห้าบาท
อันนี้เขาหากระทะไม่ทันนะครับเลยใช้หม้อ
เคยเคยเคยเห็นแต่ไก่หม้อ
พี่ยายเขาบอกว่าทำไมไม่เอากระทะมาเขาบอกหาไม่ทันพี่ยาเลยบอกว่าทอดกับหม้อเนี่ยมันเป็น
ว่าแล้ว
มันเป็นจุดขาย
เคยเคยเห็นแต่ไก่ทอดหม้อ
อ่า เนี่ย ทอดมันหม้อเลยสบาย
หมูทอดหม้อไก่ทอดหม้อที่เคยเห็นนะ
อันนี้พี่ยาแนะนำเหรอ
เพราะมันหม้อไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่
อื ม
ทอดมันหม้อ
เดี๋ยวทีนี้สั่งกระทะทองเหลืองแล้วเปลี่ยน
เหรอ
ยกระดับกระทะทองเหลืองเลย
ห้าบาท
แอปเปิ้ลลูกใหญ่ยี่ห้าบาทโว้ดูดิ
ใหญ่ถ้าวัวถ้าควายเหรอ
ครึ่งโลอ่ะ
สี่ใบร้อย
หกขีด
โอ้
ยี่สิบห้าบาท
ค้านั่งไป
ไม่มีเก้าอี้
เก้าอี้
มันเป็นของร้านค้า
มีเก้าอี้มีเก้าอี้เอาไหมลูกค้านั่ง เราไม่ต้องนั่งหรอก เราขายดีไม่มี
ข้าวหลามไหมจ้าอันใหญ่ๆเลยจ้าสามสิบห้าบาทจ้า
ระวังหายด้วยนะ
ใหญ่เท่าแกโอ้
ลูกค้านั่งไป
จะเขาขึ้นมาขายเองเหรอ
มันสามสิบ
นี่ข้าวมันไก่
นี่ ประเทศอะไร
อะไรวะเนี่ย
เม็กซิกัน